จะเห็นว่าหลายรายกลับถึงบ้านแล้ว หลายรายตอนนี้อยู่บนฟ้าครับคุณผู้ชมครับกำลังเดินทางกลับมานะครับ อย่างเที่ยวบินวันนี้เนี่ยสักประมาณ 10 โมงครึ่งน่าจะได้ landing กันที่เมืองไทยนะฮะหนึ่งในนั้นครับบ้านของคุณกรัชกรพุทธสอนหรือว่าคุณโจ้นะครับจะเดินทางกลับมาวันนี้ คุณแม่บอกว่าเตรียมตัวแล้วนะฮะ ดีใจมากหลังจากรู้ข่าวว่าลูกจะกลับประเทศไทย คุณแม่สุภัตราครับชาวบ้านตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ บอกว่าลูกชายคือคุณกรัชกรหรือว่าคุณโจ้เนี่ยไปทำงานที่อิสราเอล แม่บอกดีใจมากเลยอุสิหน้าสิตาคุณแม่นะ ชื่นใจอะฮะหลังจากรู้ข่าวว่าลูกจะกลับมาจากอิสราเอลแล้ว ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้คุณโจ้คือคนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับ ซึ่งก็จะเป็นชุดแรก ๆ ที่เดินทางกลับมาไทยนี่ที่โดนหัวเข่าเนี่ยนะฮะ เดินทางกลับคืนวันที่ 11 ตุลาคม ซึ่งก็ถ้าตามเวลาปกติก็จะถึงช่วงสายๆในวันนี้นะครับ แล้วก็น่าจะต้องรักษาตัวที่กรุงเทพมหานครก่อน ทีนี้ถามว่าทางบ้านเตรียมอะไรไว้บ้าง คุณแม่บอกจัดเต็มแน่นอนฮะ จัดพิธีสู่ขวัญตามแบบล้านนา เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับคุณโจ้และก็ครอบครัวนะครับ ส่วนตัวคุณแม่บอกว่าจริงๆอ่ะใจแม่อยากจะไปรับที่สนามบินเลยนะ แต่ว่าคนแก่เดินทางไม่ค่อยสะดวก ฟังเสียงคุณแม่หน่อยครับ
แม่ก็ดีใจที่ว่าลูกได้กลับมาแล้วเนาะ แต่อันดับแรกนี่คือดีใจที่สุดละที่ลูกได้มาถึงเมืองไทยก่อนเนาะแล้วการรักษาพยาบาลก็ว่ากันตามนั่นของกรรมเนาะ แล้วก็ถ้าว่าลูกมีอาการอย่างที่ดีขึ้นก็จะรับลูกกลับมาก่อน มาที่พะเยานี่เจ้า
แล้วเบื้องต้นเราได้อู้กับลูกแล้วครับคอนตีจะกลับมาในวันถึงวันปลูกอย่างเงี้ยครับ
เจ้าตะกี้วูไปกำ
อืมครับ
ตอนนั้นเปิ้นกำลังตื่นนอนอยู่นอกประเทศเปิ้นมันจ้ากว่าของเฮาเนาะ เจ้าแล้วก็ ลูกก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าจะได้ถ้าว่า จะมาถึงที่สนามบินก็จะ รายงานแม่มากำถ้าไปที่สนามบินเปิ้นปุ่นนะ
ครับ
เนี่ยส่วนคุณโจ้ว่ายังไงบ้างภาพนี้คือวิดีโอคอลนะครับ คุณโจ้บอกว่าดีใจมากที่ทางสถานทูตประเทศไทย
พี่เขามารับ
เดี๋ยวจะมีการส่งเจ้าหน้าที่เดินทางมารับ ให้กลับประเทศไทย การกลับครั้งนี้ถือว่าโชคดีมากที่จะได้เดินทางกลับมาตั้งแต่ชุดแรก
นี่ครับพี่หน้าแคมป์นี่แหละ
ๆ เลยนะครับเรื่องของข้าวของตอนนี้เตรียมเสร็จสิ้นหมดแล้วพร้อมเดินทางเต็มที่แล้ว
กำลังจะ
ถ้าเกิดว่าถึงประเทศไทยแน่นอนแล้วครับน่าจะต้องรักษาตัวก่อนนะครับก่อนที่จะกลับพะเยาเพราะตอนนี้คุณโจ้บอกว่าเดินไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
มารับที่แคมป์ กำลังจะเดินทางไป
ครับฟังเสียงหน่อยครับ
มารับที่แคมป์แล้วครับ กำลังจะเดินทางไป สนามบิน พี่เขามารับ
ที่โดนนี่ไปโดนที่ไหนน่ะ
นี่ครับพี่หน้าแคมป์นี่แหละ
เหรอ
ครับ นี่กำลังจะกลับกันแล้วครับ
นี่นะชุดแรกๆก็จะเป็นการจัดสรรจากท่านทูตพนภานะครับคุณโจ้บอกว่านอกจากผม และก็เพื่อนอีก2คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยจะเดินทางกลับมาในชุดแรกนะครับเดี๋ยวจะมีเพื่อนคนไทยอีก12คน สถานทูตจะไปรับแล้วก็พามาขึ้นเครื่องกลับพร้อมกันเลยครับ